สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วเนาะ พบกันตอนเย็นๆค่ะทุกคน ได้เวลาของเจ้าเหมียวสามตัวนะคะ ได้เวลาเล่นนะคะ กินนมแล้วก็นอนเล่นกันแบบนี้เนาะ นี่นี่มาแล้ว พอเห็นยายเข้ากระโดดลงไม่ทันเลยค่ะ จะมานั่งตักค่ะทุกคน นี่แย่งกันอีกแล้วนะ แย่งกันนั่งตักดูสิ นั่งตักไม่พอนะทุกคน ต้องคอยจับลงนะ ไต่ถึงหัวเลยค่ะ โอ้โห จะเกินไปแล้วไหมเนี่ย ยิ่งกว่าแบบว่าทุกอย่างเลยนะ สมุนในฟาร์มนี่ยังไม่เหมือนแมวเลยนะเนี่ยดูสิ เอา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 แย่งกัน <laughs> แย่งกัน แย่งกัน ถีบกันใหญ่เลย เขาเล่นกันแรงนะคะ แต่ก็ไม่ทะเลาะกันอะแต่ก็เล่นกันแรงมาก เอามีสุข มีสุขจะปีนขึ้นยายอีกแล้ว โอ้ยเจ็บมากเลย มีสุข มีสุขตอนแรกคิดว่าจะแบบว่านิ่งๆ โอ้โห อย่างซนเลยค่ะ ไม่มีตัวไหนที่จะไม่ซนเลย เนี่ยดูดิ ซนทุกตัว เขามีความสุขนะ ลักษณะนี้คือเขามีความสุข เขาไว้วางใจพี่นาแล้วนะ คือสนิทสนมแบบว่า 100% แล้วนะคะ อ้อนอีกต่างหากนะ ถ้าเกิดว่าเขานอนหลับอยู่พี่นาต้องแบบว่าอย่าพูดให้เขาได้ยินนะ ถ้าได้ยินเสียงปุ๊บเนี่ย โอ้โห ตื่นกันเลยร้องเลยเชีย มีสุข ตัวนี้ชื่อมีสุข เห็นไหม ตาบ้องแบ้วเลย พี่นาจะบอกว่าสเปรย์ที่ซื้อมาเมื่อวานนะ ใช้ได้ผลดีมากๆเลยนะ เพราะว่ากลิ่นเขาจะหอมอ่อนๆ ไม่ปวดหัวนะคะ ปกติพี่นาจะแพ้กลิ่นสเปรย์นะ ที่หอมๆอ่ะ ฉีดแล้วก็ปวดหัวทุกที แต่สเปรย์ที่มาฉีดแบคทีเรียกลิ่นของแมวเมื่อวานที่พี่นามารีวิวไปนะ โอ้โห บอกเลยนะทุกคน กลิ่นแบบว่าอ่อนๆ หอมอ่อนๆ แล้วก็ดับกลิ่นได้แบบโอ้โห จริงๆเลย และสำหรับตามขนของน้องแมวนี่เราก็สามารถฉีดได้นะคะ เขาจะช่วยบำรุงขนด้วยนะ โอ้โห อะไรจะดีขนาดนั้น ใครสนใจก็ลองไปสั่งกันได้นะคะ ตอนนี้ก็ลดเหลือ 60 กว่าบาทนะ พี่นาซื้อมากระป๋องละ 80 บาทเนาะ ก็ใช้เวลาว่างนะทุกคน หลังจากว่างจากงานนะ ก็พักผ่อนสมองก็มานั่งเล่นสบายๆกับน้องเหมียวเนาะ